คิดว่าพวกเราจะยอมแพ้หลังจากล้มแค่รอบเดียว พวกเขาไม่รู้จักคำว่า Avengers ดีพอ นายก็รู้ การที่เราหยุดไม่ได้ตอนนี้ มันแค่หมายความว่าเราต้องพยายามหนักขึ้น มันไม่มีทางง่ายอยู่แล้ว พวกเราต้องจับมือกัน มันไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่มันคือการไม่ยอมแพ้ แม้ว่าเราจะมีความกลัว แต่เราจะเดินหน้าต่อไป
มันไม่สำคัญว่าเราจะทำพลาดไปกี่ครั้ง ทุกคนในทีมนี้คือครอบครัวและครอบครัวไม่ทิ้งกัน เราต้องหางหยุด Darkseid และปกป้องทุกคนที่เรารัก
ยังไงก็ตาม แม้ว่าเราจะหยุดไม่ได้ครั้งนี้ แต่เราจะไม่มีวันยอมแพ้ เราก็แค่แพ้หนึ่งครั้งเอง ไม่ได้แปลว่าเราจะล้มเหลวตลอดไป ใช่ แล้วเขาก็ไม่ได้สู้คนเดียวนะ พวกเรายังอยู่ตรงนี้
นี่ ถ้าใครสักคนในทีมที่ไม่ควรโทษตัวเองเลย ก็คือแกนั่นแหละ แกทำเต็มที่แล้ว
แต่บางที เต็มที่มันอาจไม่พอสำหรับโลกนี้ งั้นก็ทำให้มันพอในครั้งหน้า เราไม่มีเวลามานั่งจมกับความ